พร้อมใส่ใจเรื่องชาวบ้านแล้วหรือยังคะ ล่าสุดคุณเฟิร์นกับคุณนายณภัทรค่ะ โดยต้นเรื่องคุณนายณภัทรนะคะ ได้ออกมาสัมภาษณ์ในรายการ Soft Spot Podcast กับคุณท็อป keyword ของการสัมภาษณ์ในครั้งนั้น คุณนายบอกว่าล้างกระดานเริ่มต้นชีวิตใหม่และจะให้ตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง หลาย ๆ คนก็เชื่อมโยงไปถึงคุณใบเฟิร์นค่ะ คุณใบเฟิร์นได้ออกมาสัมภาษณ์แล้วค่ะ โดยคุณใบเฟิร์นก็ได้เห็นคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูรายการ คุณใบเฟิร์นบอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ดีมากๆ จุดเปลี่ยนสำคัญของคุณใบเฟิร์นก็คือ หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น คุณใบเฟิร์นไปทำบุญแล้วมีคุณป้าคนหนึ่งอะค่ะ เข้ามากอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณใบเฟิร์นบอกคุณใบเฟิร์นว่าสู้ๆนะ คุณใบเฟิร์นก็เลยพูดว่าไม่ได้มีแค่เราที่แตกสลายคนเดียว คนที่รักเราก็แตกสลายเหมือนกัน หลังจากนั้นเป้าหมายคุณใบเฟิร์นก็คืออยากให้ตัวเองอะมีความสุข คุณใบเฟิร์นชอบตัวเองเวอร์ชันนี้มากๆ อยากมีความสุข อยากให้พี่ๆนักข่าวหรือทุกๆคนที่รักใบเฟิร์นนะคะมีความสุข ความสุขของคุณใบเฟิร์นปัจจุบันนี้ก็คือการใช้ชีวิตและทำในสิ่งง่าย ๆ และก็อยากให้ความสุขกับผู้อื่นด้วยค่ะ ในขณะที่สัมภาษณ์นะคะ คุณใบเฟิร์นก็มีน้ำตาคลอเล็กน้อย แต่น้ำตาคลอเนี่ยมาจากพี่ๆนักข่าวที่น้ำตาคลอไปด้วยค่ะ เรื่องราวของคุณใบเฟิร์นกับคุณนายณภัทรก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ค่ะ